หลับตา คือจังหวะที่มันกระพริบนั้นคุณถ่ายแชะ กลายเป็นหลับตาไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็1 2 3พอกระโดดตัวลอยก็แชะอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าแชะตอนไหน ถ้าใช้กล้องคอมแพคมันมักจะแชะตอนถึงพื้นเป็นรูป ใช่ไหมใช่ไหม บางทีกล้องคอมแพคมันต้องกดตอนเขากระโดดอ่ะแล้วมันไปแชะตอนเขาลอยตัว ถ้าคุณไม่ถ่ายตอนที่เขาลอยตัวมันจะได้ตอนถึงพื้นอย่างนี้ เขาเรียก shutter lag compact มันจะมีตรงนั้นอยู่แต่ถ้าเป็นกล้องใหญ่มันจะทัน เนี่ย อันนี้สมาชิกเว็บอยู่มา5 ปีขึ้นไปจะเริ่มออกอาการประมาณนี้นะฮะ มันเป็นการเสพติดเว็บ <laughs> นะ โอเคทีนี้ นิดนึง ถ่ายรูปนี้ถ่ายยากไหม ใช้ชัตเตอร์เร็วแล้ว ถ้าอยากให้ดูโดดสูงทำไงครับ จริงๆตัวเขาโดดไม่สูงนะดูจากรูปร่างแล้ว ฟันธง ไม่สูงแน่นอน ทำไงครับให้ดูเหมือนโดดสูง ใช้มุมกล้องช่วย มุมกล้องต่ำๆแล้วแหงนๆนี่ผมนอนกับพื้นเลย เหมือนโดดสูงกับเกาะใช่ไหม มันใช้มุมกล้องช่วยนะหลอกจริงโดดไม่สูงหรอก <laughs> นะครับ ชัตเตอร์เร็วนะครับถึงจะถ่ายได้1:500 1:1000อะไรเงี้ยถึงจะหยุด concept ของความเร็วชัตเตอร์สูงคือ หยุดการเคลื่อนไหว ไม่ใช่ภาพแบบนั้นอย่างเดียวถ่ายได้หลายอย่าง เห็นไหม ภาพกีฬาภาพ อะไรอย่างเงี้ยที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆมันสามารถหยุดการเคลื่อนไหวไปได้แค่คุณใช้ชัตเตอร์เร็วๆนะครับ เห็นไหมดูที่น้ำเนี่ย น้ำเป็นฝอยๆขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ยอยากได้รูปนี้มาก พาราดอนเสิร์ฟลูกเทนนิสเหงื่อกระเด็นมา3หยดค้างอยู่อย่างเงี้ยต้องชัตเตอร์เร็วอย่างเงี้ยหยุดได้หรือภาพรถแข่งวิ่งมาต้องการหยุดอะไรเงี้ย นักบาสชุดบาสอ๊อกอะไรเงี้ย ต้องชัตเตอร์เร็วถึงจะหยุดได้ นะครับเร็วแค่ไหนต้องขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวนะมันเร็วแค่ไหนถ้าเป็นแค่คนเดินธรรมดาเงี้ย ไม่ต้อง1/1000ก็ได้นะครับ1/60 1/125ก็หยุดได้ละ นะแต่ถ้าคนนั่งอยู่เฉยๆ1/15 1/30อาจจะได้ นะ ถ่ายคนทั่วไปคือชัตเตอร์เนี่ย เดี๋ยวค่อยพูด คือถ้าชัตเตอร์มันช้าอย่างเมื่อกี้เร็วเร็วจะหยุดใช่ไหม ถ้าชัตเตอร์มันช้า1/30ลงมาเนี่ยถือว่าช้าละ เซน1/30วินะจริงๆมันก็เร็วนะเร็วกว่ากระพริบตา แต่ในการถ่ายภาพถือว่าเริ่มช้าแล้ว ถือว่าเริ่มช้าแล้ว อันนี้1/8 พอชัตเตอร์มันช้าปุ๊บสิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเบลอทันที อันนี้น้ำทะเล นะ รูปนี้ใครดู VCD ชุดภาพวิวหาซื้อได้ข้างหน้าโฆษณาหน่อย <laughs> จะเห็นเลยผมกำลังถ่ายรูปนี้อยู่ อันนี้ยืนยันว่าถ่ายเอง <laughs> นะมีฟ้องอยู่ใน VCD นะครับ เนี่ยชัตเตอร์ช้าปุ๊บน้ำทะเลมันวิ่งเข้ามาคลื่นมันปั๊บตรงที่เคลื่อนไหวก็จะเบลอไง แต่ก้อนหินมันเคลื่อนไหม อะไรที่ไม่เคลื่อนไหวนิ่ง shutter speed จะไม่มีผลกับมันในแง่ของความเบลอ นะแต่สิ่งที่เบลอคือเฉพาะสิ่งที่เคลื่อนไหว นี่คือเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากภาพ การใช้ชัตเตอร์ช้า ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของภาพนิ่งนะ ภาพนิ่งเนี่ยมันไม่สามารถนำเสนอความเคลื่อนไหวได้นอกจากใช้ชัตเตอร์ช้า เพื่อที่ให้ตรงที่มันเคลื่อนไหวมันเบลอ ถูกไหมเพราะมันคือภาพนิ่งไง ถ้าคุณถ่ายชัดทุกรูป หรือละที่เลนส์คมเนี่ยมันจะถ่ายรูปอย่างนี้ไม่ได้นะมันถ่ายอะไรไม่คมไม่เป็น มันต้องถ่ายคมอย่างเดียว ถ่ายเบลอๆไม่เป็น <laughs> นะครับ อันเนี้ยก็คือ บางทีเราใช้ ชัตเตอร์ช้าเพื่อนำเสนอการเคลื่อนไหว นะหรือจริงๆภาพที่จะใช้ชัตเตอร์ช้าได้ผลดีที่สุด และใช้กันเยอะที่สุดคือภาพน้ำตก เคยดูหนังสืออสทอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ หนังสือ Trip Magazine Nature Explorer น้ำตกทั่วประเทศไทยและ ทั่วโลกเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เสมอ เวลาลง magazine หรือตามปฏิทิน แต่พอเราเวลาเราไปเที่ยวเองน้ำตกประเทศไทยจะเป็นประมาณนี้เสมอ เพราะอะไรครับ auto ถูกต้องหรือไม่ ใช่ไหมครับ เปิด auto ถ่ายน้ำตกอ่ะแล้วหวังจะให้มันเป็นอย่างนี้ไหม ไม่เป็นหรอก เพราะ auto มันเป็นค่าเฉลี่ย มันโดยทั่วๆไป มันกลัวเรามือสั่น มันก็ใช้ชัตเตอร์เร็วๆหน่อย เพื่อที่จะหยุดอาการสั่นของมือเรา มือเราสั่นไม่เป็นไรแต่ชัตเตอร์มันเร็วมันหยุดปุ๊บ ใช่ไหม concept ว่าชัตเตอร์เร็วคือมันจะหยุดการเคลื่อนไหว รวมทั้งมือสั่นด้วย พอมันหยุดปุ๊บน้ำกระเด้งมาหยุดกระเด้งมาปุ๊บ มันค้างเป็นก้อนอยู่ คุณอยากให้น้ำมันเป็นเส้นๆคุณต้องใช้ชัตเตอร์ช้า ช้าเพื่อให้น้ำมันเป็นเส้น แต่ก้อนหินมันจะอยู่ที่เดิมเสมอเพราะมันไม่ขยับไปไหน แต่ถ้าใบไม้ขยับเห็นไหมมีลมพัดใบไม้เบลอ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ่ายรูปน้ำตกใช้ shutter speed ช้าๆรูปนี้1/2 วินาที ครึ่งวิ ครึ่งวิช้าแล้วช้าแล้วครับถ่ายรูปครึ่งวิถือว่าช้ามากแล้วครับ น้ำก็จะเป็นสายลงมา เพราะน้ำมันขยับไง ขยับมันก็จะเบลอ แต่ บางคนผมลองถ่ายดูแล้วน้ำตกอ่ะ1/2ด้วย ไม่เห็นได้อย่างนี้มันเบลอทั้งหมดเลย เป็นเพราะอะไรครับ มือสั่น คือ การเคลื่อนไหวนี้มันอาจจะเคลื่อนไหวด้วยตัววัตถุหรือมือคุณสั่นเนี่ย คือถ้ามันสั่นมันเบลอทั้งน้ำตกเลยไปหมดเลยก้อนหินไปด้วยเพราะมือคุณสั่น ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ่ายรูปอย่างนี้ต้อง ใช้อะไรครับ ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องเพราะฉะนั้นไปเที่ยวน้ำตกอยากได้น้ำตกสวยๆต้องใช้ขาตั้งกล้อง บางคนบอก แต่ขาตั้งกล้องผมเนี่ย มันตัวแค่นี้เอง คือขาตั้งกล้องเนี่ยผมเจอปัญหาเยอะ นะฮะคือหลายๆคนเนี่ยซื้อกล้องเงินหมดแล้วไง งบไม่มีจำกัดอยากได้กล้องดีที่สุดซื้อไปเลย แล้วคนขายมันก็หวังดีพี่ผมแถมขาตั้งให้1อันมูลค่า500 บาท กล้องพี่ 40,000 พี่เอาเงิน 40,000 ไปวางบน500 บาท และไอ้500นี่ส่วนใหญ่มันจะทำด้วยอลูมิเนียมเหมือนราวตากผ้าครับ พอมันกางแล้วมันก็จะลำพังน้ำหนักตัวเองมันก็ยัง ลมพัดทีมันก็อย่างเงี้ยแล้วคุณเอาเงิน 40,000 ไปวางบนมัน เผลอฮัดชิ่วล้มเลย นะครับเพราะฉะนั้น ซื้อขาเนี่ยดูน้ำหนักของกล้องด้วย อย่าประหยัดงบตรงนี้มากนักเพราะคุณอาจจะเสียทั้งกล้องทั้งเลนส์นะเพราะถ้ามันล้มมันเราไม่คุ้ม ซื้อให้มันรับน้ำหนักคือขาตั้งกล้องเวลาซื้อต้องดูว่ามันรับน้ำหนักได้กี่กิโลอะไรพวกนี้ต้องดูด้วย นะครับ แต่ถ้าขา500กล้องคุณน้ำคอมแพค ตัวเล็กๆไม่เป็นไร มันก็เหมาะกันนะ แต่ทางที่ดีก็ขาแล้ว ให้มันมั่นคงหน่อยมันจะดีกว่าแต่น้ำหนักมันจะเยอะนะขา ผมแนะนำนะครับ ถ้าไม่อยากแบกน้ำหนักเยอะนะครับ หาแฟนล่ำๆครับ ช่วยได้ฮะ นะฮะ คุณจะเที่ยวน้ำตกอย่างสบายใจมากนะโดยมีคนแบกขาตั้งกล้องให้คุณ อันนี้พูดถึงสาวๆนะครับ
เราไปแบกใช่ไหมคะ
<laughs> เคยแบกแล้วใช่ไหมฮะ โดนมาแล้วเนี่ย แต่ถ้าหนุ่มๆนี่ชอบแฟนล่ำๆก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ว่ากันนะช่วยแบกขาตั้งโอเค เนี่ย ถ้าไม่ใช่ขาจะได้น้ำตกจาก3ชั้นจะกลายเป็น21ชั้น นะฮะ โอเคนี่ก็คือเรื่องของความชัตเตอร์ เลือกใช้เป็นยังครับ ชัตเตอร์เร็วใช้ตอนไหน หยุด การเคลื่อนไหวนะครับแต่ชัตเตอร์เร็วปุ๊บเกิดอะไรขึ้น แสงจะเข้าน้อยนะภาพจะมืดลงมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ชัตเตอร์เร็วได้เนี่ยแสงมันต้องสว่างมากๆนะ ถูกไหมคุณบอกจะมาหยุดการเคลื่อนไหวในนี้เอาชัตเตอร์พันในห้องนี้ทำได้ไหม ได้ครับแต่ภาพคุณมืดตื้อเลย เพราะแสงมันน้อยแล้วคุณเปิดชัตเตอร์เร็วมันไม่มีอะไรเข้าไปเลย <laughs> คือมันอยู่ที่สภาพอย่างที่บอกอะแสงนี่เป็นตัวกำหนด ไม่ใช่ว่าคุณจะเลือกใช้ได้ตามใจเสมอไปแสงยังเป็นตัวกำหนดคุณว่าคุณใช้ได้ limit แค่ไหน นะครับ โอเคทีนี้ อันนั้นคือเรื่องของความเร็วชัตเตอร์ เข้าใจนะครับ ที่ฝั่งรูรับแสง รูปแสงนี้เหมือนจะเข้าใจไม่ยาก ทีนี้ ถ้า ชีวิตนี้ฉันจะไม่ฝากกับ auto แล้วจะไปฝากผีฝากไข้ไว้กับโหมดไหน เอาโหมดไหนดี ส่วนใหญ่ถ้าเจอไอ้บิดบิดอย่างนี้เราจะบิดไปทางไหนครับ สมมติถ้าบิดมาจาก auto บิดไปทางไหน มันมีฝั่งรูปภาพกับฝั่งที่มีตัวหนังสือเอาอันไหน เอารูปภาพเนี่ยใช้ง่ายดีเนาะ ถ่ายคนเปิดคน ง่ายไหม ถ่ายภูเขาป่าไปที่ภูเขา เกิดไปเที่ยวซิมิลันถ่ายทะเลถ่ายได้ไหมถ่ายไม่ได้ไม่มีโหมดทะเล หมดแล้วถ่ายดอกไม้ได้อย่างเดียว ถ่ายแมลงก็ไม่ได้อะไรเงี้ย อย่างนี้ชีวิตนี้ถ่ายได้อยู่4อย่าง เอาไงดีเอาไงดี <laughs> คือโหมดพวกนี้อย่าไปหลงกับมันนะฮะมันคือโหมดการตลาด นะฮะทั้งหมดนี้มันคือภาคอวตารของไอ้เจ้านี่แหละ นะครับคุณก็ยังปรับอะไรไม่ได้อยู่ดี นะครับ ใช้อะไรดี อยากเป็นโปรไหมฮะ